คนไทยแม้จะมีนิสัยรักความสะดวกสบายและมักทำตามใจตัวกันเป็นปกติ แต่ในส่วนลึกก็เป็นคนมีเหตุผลมีวินัยมีใจจริงและความสำนึกในชาติบ้านเมืองอยู่ด้วยกันแทบทุกตัวคน เราจึงรวมกันได้อย่างเหนียวแน่นมีชาติประเทศอันตั้งมั่นเป็นอิสระเสรีมาช้านานทั้งสามารถสร้างสรรค์ความดีความเจริญต่างๆไว้เป็นสมบัติของชาติมากมาย พระราชดำรัสในการเสด็จออกมหาสมาคมในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารใหม่สวนอัมพรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอกาสนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน หก คนพร้อมกับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตแก่นายกสภามหาวิทยาลัยเพื่อเชิญไปประกอบพิธีพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกและปริญญาโทจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่สิบห้า คนทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเน้นความเป็นวังปลูกฝังองค์ความรู้ยึดมั่นคุณธรรมให้เชิดชูเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่สากลเปิดเป็นชุมชนวิชาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานและชุมชนเพื่อสร้างสรรค์ศิลปะวิทยาการนำพาสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการนี้สภามหาวิทยาลัยศิลปากรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสนเทศศาสตร์เพื่อการศึกษาแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลทรงนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของประชาชนโดยทรงนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณแก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม แปด คนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น หกพันสองร้อยเจ็ด คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติงานความสำคัญดังนี้ในโอกาสที่บัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจะต้องออกไปทำงานร่วมกับผู้อื่นข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงข้อที่ทุกคนควรปฏิบัติต่อกันสามประการประการแรกคิดดีคือความมีเมตตาปรารถนาดีต่อกันไม่คิดเพ่งโทษผู้อื่นหรือเห็นความสำคัญของตนยิ่งกว่าคนอื่นประการที่สองคือพูดพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดความรู้ความดีและความเข้าใจอันดีต่อกันไม่พูดก่อให้เกิดสิ่งความแตกแยกหรือเป็นโทษเสียหายแก่ผู้อื่นประการที่สามทำดีคือปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพให้เกียรติสุภาพและเป็นมิตรโดยสุจริตจริงใจไม่ทำโดยเพทุบายหรือมีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์แอบแฝงจึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามฝึกฝนการประพฤติปฏิบัติทั้งความคิดคำพูดและการกระทำตามในที่กล่าวมานี้ให้ครบถ้วนโดยสมบูรณ์
ต่อมาในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหมู่บ้านเด็กมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมซึ่งจัดสร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างครอบครัวทดแทนให้เด็กกำพร้าเหล่านี้ได้รับความรักความเอาใจใส่เพื่อให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีสมบูรณ์พร้อมทั้งกายใจสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานที่ดินจำนวน สิบหก ไร่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ซึ่งมีผู้น้อมเกล้าน้อมถวายมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานให้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยดำเนินการจัดสร้างหมู่บ้านเด็กแห่งนี้เพื่อให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆเช่นสึนามิและเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งไว้กับสภากาชาดไทยให้มีบ้านพักอาศัยในรูปแบบของครอบครัวให้เด็กได้เรียนรู้การใช้ชีวิตภายในครอบครัวเกิดความรักความผูกพันและปลูกฝังสร้างสัมพันธ์ความเป็นครอบครัวการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยมีคุณธรรมและจริยธรรมอีกทั้งยังสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กได้มีความเจริญเติบโตมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยในระยะแรกมูลนิธิให้การสงเคราะห์เด็กกำพร้าทั้งชายและหญิงมีบ้านพักทั้งหมดหกหลังหลังละ ห้าถึงหก คนเริ่มรับเด็กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีเด็กจำนวน สามสิบเอ็ด คนเป็นเด็กชาย ยี่สิบ คนเด็กหญิง สิบเอ็ด คนอายุระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ปีมีผู้ดูแลเป็นแม่ทดแทนหลังละหนึ่งคนและน้าหกคนสลับหมุนเวียนช่วยกันดูแลเด็ก ส่วนกิจกรรมภายในบ้านจะจัดตามความเหมาะสมกับวัยของเด็กและฝึกให้เด็กนั้นมีระเบียบวินัยที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังได้สนับสนุนให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาส่งเสริมความรู้รวมถึงทักษะด้านต่างๆอีกด้วย
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการอุทยานการอาชีพมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมทรงเป็นประธานการสรุปการเปิดการประชุมสัมมนาโครงการของสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนากับการสนองพระราโชบายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนอันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาแนวทางการดำเนินงานเพื่อสนองพระราโชบายให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป ในการนี้ทรงรับฟังบรรยายสรุปผลการสัมมนาพร้อมพระราชทานพระราโชบายเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับสภาพสังคมช่วยให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนในโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเรื่องการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการออกเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ต่างๆว่าทำให้ทรงทราบถึงปัญหาอุปสรรคด้านต่างๆของราษฎรทั้งด้านที่ดินที่ทำกินและการชลประทาน
ทางราชการเขามี มีหน้าที่จะต้องทำแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมี ความรู้ความสามารถแล้วก็มี ท่าน เป็นยังไงถึงท่านจะไม่ไม่ค่อยมีสิทธิเสรีภาพเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วแต่ท่านก็ถือว่าไม่ได้เอาสิทธิ์เอาหน้าที่หน้าหน้าที่ที่สำคัญไม่ใช่ว่าก็หน้าที่เป็นพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ใครเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นพระเจ้าอยู่หัวก็ต้อง ดูแลราษฎรซึ่งราษฎรในยุคที่ตอนนั้นตามเสด็จท่านเมื่อเรายังเล็กๆอยู่สังเกตดูว่า บางที เขาก็ราษฎรเขาไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าเรื่อง ประชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือพระเจ้าอยู่หัวไม่ต้องทรงทำ หลายๆอย่างแล้วเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขารู้จักพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีอะไรอะไรก็เล่าหมดเล่าหมดทุกเรื่องแล้วก็หวังว่าจะต้องทำอะไรให้แต่ท่านจะควรจะมี วิธีการอะไรที่ทำให้เขามีความสุขขึ้น
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทอดพระเนตรการปฏิบัติงานสายการแพทย์ของกองทัพภาคที่สี่เพื่อการส่งงานด้านเวชศาสตร์ครอบครัวในการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบกเสด็จไปยังโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทอดพระเนตรการปฏิบัติงานสายการแพทย์ของกองทัพภาคที่สี่โดยมีหน่วยรับผิดชอบรวมหกโรงพยาบาลและหน่วยแพทย์ในส่วนกำลังรบให้บริการทั้งในระดับตติยภูมิ ทุติยภูมิ และปฐมภูมิ นอกจากนี้ยังมีศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีภารกิจในการอนุรักษ์กำลังรบทั้งกลุ่มกำลังพลและครอบครัวกับกลุ่มประชาชนโดยใช้หลักวิชาเวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพของบุคคลครอบครัวและชุมชนที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันสอดคล้องกับพระปณิธานที่จะเสริมสร้างครอบครัวทหารไทยให้เข้มแข็งและอบอุ่นเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติการเสด็จในครั้งนี้จะได้ทรงศึกษาเก็บข้อมูลเพื่อวางแผนและพัฒนาการดำเนินงานด้านเวชศาสตร์ครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพเบื้องต้นทรงเน้นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนขยายผลสำเร็จไปยังพื้นที่อื่น สำหรับการปฏิบัติการแพทย์ทหารตามภารกิจอนุรักษ์กำลังรบและสนับสนุนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดำเนินงานในกลุ่มเป้าหมายกำลังพลตั้งแต่ก่อนเข้าปฏิบัติงานจนถึงหลังปฏิบัติงานมุ่งเน้นให้กำลังพลมีความรู้และทักษะที่ดีในการดูแลตนเองและช่วยเหลือเพื่อนหากเกิดการเจ็บป่วยทั้งจากภาวะแทรกซ้อนของโรคเรื้อรังโดยเฉพาะจากการรบจะมีระบบส่งกลับไปรักษายังสถานพยาบาลรวมถึงส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อรักษาและฟื้นฟูสุขภาพกายใจให้พร้อมกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขที่ผ่านมาได้นำเสนอข้อเสนอแนะส่งผลให้เกิดความกระตือรือร้นของการสวมอุปกรณ์ป้องกันและฝึกปฐมพยาบาลทางยุทธวิธีทำให้สามารถลดความสูญเสียได้โอกาสนี้ทรงเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่และได้รับการรักษาฟื้นฟูจนสามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวคืนสู่สังคมได้ประกอบด้วยพันตรีมานพพันสโมซึ่งประสบเหตุเหยียบระเบิดแสวงเครื่องจนสูญเสียขาทั้งสองข้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และพลทหารธันวายอดแก้วได้รับบาดเจ็บจากการถูกบุกโจมตีฐานปฏิบัติการเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ โดยทรงซักถามถึงสภาพร่างกายและครอบครัว พร้อมประทานกำลังใจและมีพระดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานในกลุ่มประชาชนในพื้นที่ที่ได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมยุทธศาสตร์รองมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือภาครัฐ ในการสร้างสันติสุขและพัฒนาประเทศซึ่งจากการสำรวจพบปัญหาด้านสุขอนามัย จึงได้จัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ บริการทันตกรรมแบบครบวงจร โครงการรวมใจรักพิทักษ์ดวงตาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นโรคตาต้อกระจก และโครงการเยี่ยมบ้านสำรวจปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการแบบครบวงจร เนื่องจากป่วยด้วยโรคเรื้อรังเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตโอกาสนี้ทรงเยี่ยมนายรามินมลรัตน์ผู้ได้รับความช่วยเหลือจากการดำเนินงานด้านแพทย์ทหาร เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้ ทั้งยังได้รับพระกรุณาธิคุณจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภายหลังทอดพระเนตรการดำเนินงานด้านต่างๆแล้ว ได้ส่งประชุมรับทราบถึงปัญหาจุดอ่อนจุดแข็งในพื้นที่ เพื่อการวางแผนการดำเนินงานด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ให้สอดคล้องกับความต้องการ และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยทรงห่วงใยในคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนและความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์คอนเสิร์ตการกุศล แปดสิบ ปีสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษ ค่ำวานนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องนภาลัยบอลรูมโรงแรมดุสิตธานีเขตบางรักทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์คอนเสิร์ตการกุศล แปดสิบ ปีสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีเพื่อร่วมฉลองประวัติศาสตร์การก่อตั้งหนึ่งในสมาคมนักเรียนเก่าต่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยโดยจะนำรายได้จากการจัดงานส่วนหนึ่งสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและนำรายได้ส่วนหนึ่งไปบูรณะอาคารสโมสรและพื้นที่ใช้งานส่วนต่างๆของสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ ในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จยัง ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขางามวงวานทอดพระเนตรการแสดงทอล์กโชว์หลงรักประเทศไทยเที่ยว สิบสอง เดือนสุขใจให้พลังชีวิตซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการทอล์กโชว์เคล็ดมงคลเสริมปี ห้ ห้าเจ็ด สำเร็จทุกรายปีม้ามหาเฮงโดยนายคทา ณ บัญชรผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนในการจัดงานเพื่อกระตุ้นและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวของไทยโดยรายได้จากการจัดงานจะโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและทุนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาจังหวัดลำพูนกองทุนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและมูลนิธิเพื่อนศิลปินเพื่อจัดสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ที่โรงเรียนพันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางลำไยพวงประเสริฐราษฎรตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่และครอบครัวนางโสภาฉัตรศรีราษฎรตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทานจากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะได้มอบสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดแก่ราษฎรผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพและราษฎรในอำเภอศรีเชียงใหม่พร้อมกันนี้ได้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลรามาธิบดีให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดร่วมให้บริการด้านกฎหมายและความรู้แก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะคุณปาจรีสวนสินพงษ์ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ